ป่วยออดออดแอดแอดเดี๋ยวเป็นไข้ เดี๋ยวเป็นหวัด ต้องไปหาหมอตลอดตลอดค่ะสำหรับนันอนันต์ที่งานนี้เจ้าตัวบอกเป็นภูมิแพ้กทมซะแล้วค่ะ
ช่วงหลังที่ผมมาอยู่ภาคกรุงเทพรู้สึกว่าจะเป็นภูมิแพ้บ่อยมากภูมิแพ้อากาศแล้วก็เส้นเสียงอักเสบบวมครับคือทุกครั้งที่ไปร้องเพลงวันนี้คือจะจะเป็นหวัดตลอดเลยครับผมไม่เคยไปแบบ คือร้องแบบสบายๆครับก็คือจะเสียงแหบบ้างบางทีจนแบบเกรงเกรงใจเจ้าของงานที่เขาจ้างครับถ้ามันเลือกได้ว่าระหว่าง จะไม่ร้องกับ มาร้องพรุ่งนี้ได้ผมขอเลื่อนไปพรุ่งนี้ดีกว่าแต่ว่ามันจำเป็นที่จะต้องร้องก็คือถึงจะ เจ็บคอแค่ไหนจะไม่มีเสียงแค่ไหนก็ก็ต้องร้องครับมีผลต่อการงดรับงานไหมถ้ามันถี่เกินก็คงจะมีผลนิดนึงครับแต่ว่าถ้าสมมติว่า วันนี้เสร็จพักสามวันแล้วก็ไปต่อแบบนี้น่าจะโอเคแต่ถ้าวันนี้แล้วก็พรุ่งนี้พรุ่งนี้ติดต่อกันแบบนี้ก็คงไม่มีอยู่แล้วล่ะครับถ้าติดต่อกันแบบนั้นครับผม
ติดตามทุกความเข้มข้นของคนลูกทุ่งได้ที่แฟนเพจข่าวลูกทุ่ง